สวัสดีครับ ผมกิตาเมฆเฉินครับเราพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเนื่องจากคราวที่แล้วผมได้แนะนำตัวว่าผมเป็นใครมาจากไหนแล้วก็ก่อตั้งบริษัทเตโก้ตั้งแต่เมื่อไหร่ก็แนะนำบริษัทเตโก้ให้ทุกท่านรู้แบบคร่าวๆนะครับผมอยากจะแนะนำบริษัทเตโก้ให้ทุกท่านรู้จักเตโก้มากขึ้นเจาะลึกนะฮะในส่วนของเตโก้เบื้องหลังเราทำอะไรไปบ้างบริษัทเตโก้แห่งนี้เป็นโรงงานแห่งที่2ของบริษัทเตโก้เรานะฮะตั้งอยู่บนพื้นที่23ไร่ครึ่งในนี้มีพนักงานที่ทำงานอยู่120 กว่าชีวิตประกอบไปด้วยโรงงานมีทั้งหมดอยู่4จุดก็จะมีทั้งคลังสินค้าที่เก็บชิ้นส่วนที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็จะมีคลังที่เก็บพวกคัสซีที่เป็นพวกโครงสร้างเหล็กแล้วก็จะมีโรงงานประกอบนะฮะมีลายผลิตทั้งหมด6ลายรวมทั้ง QC ด้วยนะครับแล้วก็จะมีอีกโรงหนึ่งก็คือเก็บสินค้าสำเร็จรูปที่เป็น FG นะฮะวันนี้ผมจะพาทุกท่านเข้ามาเที่ยวในโรงงานให้ทุกท่านรู้จักบริษัทเตโก้เพราะว่าบริษัทเตโก้ของเราตั้งแต่ปี 2016 ที่เราศึกษาแล้วสินค้ารถของเราออกมาจำหน่ายในท้องตลาดตั้งแต่ปี 2019 มาถึงปัจจุบันนี่คือมากกว่า 8 ปีแล้วนะครับเราอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยรู้ว่าบริษัทเตโก้เรารถทุกคัน ผลิตในไทยทั้งสิ้นนะฮะตั้งแต่ต้นยันถึงปัจจุบันบริษัทของเราไม่เพียงแค่โรงงานประกอบมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเตโก้ในแห่งนี้เท่านั้นเรายังมี โรงงานที่ผลิตแบตเตอรี่โรงงานที่ผลิตชิ้นส่วนที่ก่อตั้งขึ้นมาด้วยรวมทั้งกระทั่งเรามีศูนย์กระจายสินค้ามีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะฮะแล้วก็สินเชื่อไฟแนนซ์เข้ามาช่วย support ทำให้ผู้บริโภคเนี่ยสามารถที่จะจับต้องมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าของเตโก้เราได้บริษัทเตโก้ของเราเนี่ยลงทุนมาถึงณปัจจุบันณถึงวันนี้น่าจะเกิน 2,000 ล้านแล้วนะครับเพราะว่าเราเพื่อให้รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเตโก้เนี่ยเป็นของคนไทยจริงๆสามารถที่จะจับต้องได้นะครับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเตโก้ของเราไม่เพียงเป็นแค่รถไฟฟ้าเราพร้อมไปด้วยเทคโนโลยีนะฮะแล้วก็เรามีทีม R&D คอยที่จะแก้ไขปัญหาของรถไฟฟ้าที่ให้มันเหมาะการใช้งานกับพี่น้องชาวไทยในภูมิภาคของเราด้วยของเราเกิดผลิตในไทยนะฮะเป็นสินค้าของคนไทยเราเป็นเจ้าแรกนะครับเราเป็นเจ้าแรกที่ทำโรงงานประกอบรถไฟฟ้าผลิตรถไฟฟ้าในไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การส่งเสริมของรัฐบาลนะครับเรื่องของราคาสินค้าของเราทำให้ผู้บริโภคเนี่ยสามารถที่จะจับต้องได้ง่ายๆแล้วก็วันหน้าผมจะพาทุกท่านไปเที่ยวโรงงานที่เป็นโรงผลิตชิ้นส่วนต่างๆให้ทุกท่านรู้จักด้วยนะครับ